วันนี้ก็จะพาทุกคนมาท่องเที่ยวที่จังหวัดสตูล ซึ่งจัดว่าจังหวัดสตูลเป็นเมืองน่าอยู่ มีที่ท่องเที่ยวมากมาย โดยเฉพาะการท่องเที่ยวทางทะเล การไปดำน้ำดูปะการังเจ็ดสี ซึ่งมีที่นี่ที่เดียวของทะเลฝั่งอันดามันเนาะ แต่วันนี้ก็จะพาทุกคนมาเยี่ยมชมในตัวเมืองของจังหวัดสตูลก่อนว่ามีความสวยงามมีอะไรบ้าง ก็จุดแรกก็คือคฤหาสน์ที่ตั้งอยู่ในตัวกลางเมืองของจังหวัดสตูลเลย แล้วก็จะมีภาพวาดต่างๆซึ่งได้ประติมากรรมวาดขึ้น ตามซอกซอยต่างๆของตัวจังหวัดสตูลเนาะ พอท่องเที่ยวที่ตัวเมืองเสร็จก็จะพาทุกคนมาที่จุดขึ้นเรือ ซึ่งจะเป็น เขาเรียกว่าเป็นป่าใจกลางเมืองเนาะก็จุดเด่นของท่าเรือตัวนี้ก็จะมีปูยักษ์ ที่ ตั้งตระหง่านเนาะให้ทุกคนได้แวะมาถ่ายรูปเก็บภาพเป็นที่ระลึก ในการ ได้มาเที่ยวจังหวัดสตูล ว่าคุณมาตรงจุดนี้แล้วเป็นแลนด์มาร์คจุดหนึ่งของจังหวัดสตูลให้ทุกคนมาเก็บภาพสวยๆงามๆเนาะ หนึ่งที่จะแนะนำสำหรับคนที่จะมาท่องเที่ยวสตูลเนาะก็ควรจะมีเวลาเยอะหน่อยเพราะคุณต้องไปท่องเที่ยวตามเกาะเต่าเกาะต่างๆของจังหวัดสตูลซึ่งมันใช้เวลาในการเดินทางทางเรือ ค่อนข้างนานเนาะก็สำหรับคนที่จะมาเนาะ ก็ต้องไปนอนค้างบนเกาะโน้นเกาะนี้ ก็เผื่อเวลาไว้บ้างเพราะ การข้ามเกาะมันใช้เวลาเนาะก็ ขอให้มีความสุขสำหรับคนที่เข้ามาดูคลิปนี้เนาะครับ